ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมพระสมเด็จของพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีของวัดระฆังกันนะครับ ครับพระสมเด็จ วัดระฆังองค์นี้ ที่ท่านได้ชมเนี่ยเป็นของปลอมเลียนแบบมาจากสนามขายส่งพระปลอมนะครับ ผมไปเช่ามาจาก สนามขายส่งพระปลอมเนี่ยด้วยราคา ยี่สิบ บาทครับ เนื้อแก่มวลสารครับ ในสนามขายส่งพระปลอมเนี่ยก็จะมีพระปลอม มากมายด้วยกันหลายแบบครับอย่างเช่นพระสมเด็จวัดระฆัง พระ สมเด็จบางขุนพรหม พระวัดเกศชัยโย พระหลวงพ่อเงิน พิมพ์หล่อโบราณต่างๆอีกมากมายครับ ครับมีเกือบทุกวัดครับ ทั้งเหรียญ ทั้งพระผงเนี่ยครับ มากมายครับ เขาก็ จะทำของปลอมเลียนแบบเอามาหลอก อขายกลุ่มเซียนพระต่างๆครับ ครับ ที่ท่านได้ชมเนี่ยเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับของปลอมเลียนแบบครับ เนื้อแก่มวลสารครับ ในปัจจุบันเนี่ย เซียนพระตามหมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะมาเอา พระ ที่สนามขายส่งพระปลอมที่ผมไปเดินมาเนี่ยเอาไปหลอกขายตาม ซอยตามหมู่บ้านต่างๆครับเนื่องจากว่า คนในซอยตามหมู่บ้านต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้เดินสนามพระเขาก็ไม่รู้ว่า ในกรุงเทพเนี่ยยังมีสนามขายส่งพระปลอม อีกครับ เซียนพระในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะมาเอาไปองค์ละยี่สิบบาทสามสิบบาทห้าสิบบาท เอาไปขายตามหมู่บ้านเนี่ยก็จะได้กำไรตั้งแต่หลักหนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทสามร้อยบาทขึ้นไปครับ มากมายครับ บางท่านเนี่ยเอาพระหลวงพ่อเงินปลอมๆที่สนามขายส่งพระปลอมผมเนี่ยในกรุงเทพเนี่ย ราคาอยู่ที่องค์ละห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาท สามร้อยบาทนะครับเอาไปหลอกขายตามซอยตามหมู่บ้านต่างๆอีกก็มากมายครับ การเช่าหาเนี่ยจะต้องระมัดระวังก่อนนะครับ ต้องระมัดระวังเซียนพระปลอมก่อนนะครับ อย่างคนในหมู่บ้านผมเนี่ยเขาก็ ทำ Facebook YouTube เนี่ย เกี่ยวกับพระสมเด็จเกี่ยวกับพระ เบญจภาคีต่างๆเนี่ย ของเขาที่ทำเนี่ยมีแต่พระอุปโลกนั้นครับ ไม่มีของแท้เลยครับ เอาไปหลอกเอาไปต้มคนดูให้เขาเชื่อว่า เราเนี่ยเป็นเซียนพระเก่ง แท้ตรงนู้นแท้ตรงนี้ ครับ คนดูเสร็จเนี่ยเขาก็ส่งข้อความมาด่า เช้ากลางวันเย็นเลยครับของเพื่อนผมนะครับ เพื่อนเพื่อนเพื่อนผมเนี่ยเขาก็เอือมระอากันหมดนะครับว่า พระที่ทำ เฟซบุ๊ก YouTube เนี่ยมีแต่พระปลอมทั้งนั้นเลยเอาไปหลอก ต้มตุ๋นเขา ครับ การเช่าหา พระเครื่องพระ ต่างๆเนี่ยหรือพระชุดเบญจภาคีเนี่ยต้องระมัดระวังสูงนะครับไม่ใช่พระสมเด็จหลักล้านเนี่ยคุณซื้อแค่สามร้อย สองร้อยเงี้ยไม่ได้ครับ นั่นเป็นพระปลอมครับ ในสนามขายส่งพระปลอมเนี่ย ก็จะมี องค์ละยี่สิบบาทห้าสิบบาทสามร้อยบาท เยอะครับ กระจายอยู่ตาม พื้นที่ต่างๆในกรุงเทพเนี่ยมีมากมายครับ ส่วนมากเนี่ยพระสมเด็จเนี่ย ตอนนี้ เขาทำเป็นพระกองกันแล้วครับ ให้คุณเข้าไปเลือก หากันเลยครับ เพื่อนผมเนี่ยเขาก็อยู่ในกลุ่มเซียนพระพระปลอมพระอุปโลกเนี่ยเขาก็ไปหาพระ พระกอง ต่างๆเนี่ย เอามา เก็บไว้ที่บ้านเนี่ยเก็บทีละหนึ่งองค์สององค์สามองค์สี่องค์จนเก็บเป็น พระสมเด็จเนี่ยจะเป็นพันองค์ได้แล้วครับ จนเพื่อนๆเนี่ยเรียกว่า ไอ้เนี่ยแหละบ้านเซียนพระอุปโลก มีแต่พระสมเด็จอุปโลก หลอกลวงต้มตุ๋นเข้าไปวันหนึ่ง ครับ ฉายาเซียนพระเพื่อนผมเนี่ยคือฉายาเซียนพระอุปโลก ครบวงจรครับ เขาก็จะทำ อ่า เฟซบุ๊ก YouTube เนี่ย คนดูเนี่ยก็จ้างเขามาดูอีก และตัวเองเนี่ย ก็มีเครื่องคอมพิวเตอร์ หนึ่งเครื่องแล้วก็ มือถือเนี่ยอีกสามเครื่องเขาก็จะเปิดดูเองเปิดดูเองเลยครับ เหมือนว่าคนเข้ามาดูคนมาติดตามเขาเยอะ ครับ ตัวเองเนี่ยดูดูเองเนี่ยเกือบพันกว่าครั้งเข้าไปแล้วครับ ทำเป็นเซียนแบบว่าโอ้โหเก่งชำนาญ ที่ไหนได้ เพื่อนๆเรียกว่าเซียนพระอุปโลก ครับ เดี๋ยวมาดูพระสมเด็จของปลอมเลียนแบบมานะครับ องค์นี้องค์ละยี่สิบบาทครับ เขาก็จะวางขายอยู่ในตะกร้าเลยครับเราก็ไปเลือกมาเลยครับ มีมากมายด้วยกันหลายพิมพ์ครับแล้วแต่เราชอบแล้วแต่เรา แบบชอบแบบไหนครับมีหลายพิมพ์หลายแบบครับ สำหรับชิ้นนี้ผม ว่า ปลอมเหมือนขึ้นมาหน่อยผมก็เลยเอามา ให้เพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านที่ที่ชอบพระสมเด็จนะครับ เอามาชมครับเอามาป้องกันเซียนพระปลอม เซียนพระอุปโลกต่างๆครับ สำหรับพิมพ์นี้หลอกขายได้เลยครับ เนื้อแกะมวลสารครับ กับภาพขยายครับ ครับ ตรงนี้ก็จะมีปูนเปลือกหอยครับ ตรงนี้ก็จะมี เนื้อสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับ เซียนพระเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็น พระในกลุ่มพระกำแพงเพชรครับ อย่างพระซุ้มกอพระลีลาต่างๆครับ แต่พระองค์นี้ไม่ใช่ครับ ไอเนี่ยเป็นเป็นเป็นชิ้นอิฐมอนครับ เอามาบดเอามาทุบ เอามาเป็นส่วนผสมครับ เอาไว้หลอกลวง คนดูให้หลงเชื่อครับ ครับภาพขยายครับ ถ้าเราไปเจอแบบนี้ในสนามพระต่างๆเนี่ย ถ้าเราเล่นไม่เก่งเนี่ยเราก็จะตีเป็น พระสมเด็จแทนทีครับ ส่วนมากเนี่ยอย่างเพื่อนผมเนี่ยเขาเล่นเล่นพระไม่เป็น ยังยังอ่อนหัดประสบการณ์ เอาพระปลอมมาเอามาเล่นเป็นพระแท้เนี่ยความรู้ที่เขาได้มาเนี่ยเขาได้มาแค่เพียงแค่อ่านหนังสืออ่า มีส่วนผสมตรงนู้นตรงนี้มีปูนเปลือกหอยมี อ่า พระซุ้มกอพระดีลาของกำแพงเพชรเนี่ยเขาแค่อ่านประวัติมา แล้วมาทำ เฟซบุ๊ก YouTube เนี่ย ไอ้นั่นมันมันเป็นพระปลอมครับ ข้อมูลเนี่ยมันเป็นข้อมูลแท้แต่พระที่เขามาลงเนี่ยมันเป็นพระปลอมครับ ครับ เพื่อนเนี่ย สายหน้าเลยครับ เป็นคนในหมู่บ้านผม ผลิตพระ ปลอมออกสื่อ ต่างๆให้คนเขาหลงเชื่อเสียชื่อเสียงหมดครับคนในพื้นที่ผม จนตัวเองรับ ได้รับฉายาฉายาว่าเซียนพระอุปโลก คนหมู่บ้านเนี่ยเช่าไปเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เอาไปเช็ค ปลอมหมดครับ เสียชื่อเสียงคนในหมู่บ้านผมหมด ครับ ครับขยายครับ ครับ ด้านหน้าของพระครับ เป็นไง ตรงนี้ก็จะเป็น ชิ้นส่วนของปูนเปลือกหอยกระจายอยู่รอบบริเวณบริเวณครับแล้วก็จะมี สีน้ำตาลเนี่ย ก็จะเป็น อิฐมอน บดมาเป็นส่วนผสมครับ แบบนี้หลอกขายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เซียนพระอุโลกนี้เซียนพระอุปโลกต่าง ชอบมากครับแบบเนื้อแบบนี้ครับ ถ้าเล่นพระใหม่ๆเนี่ยเชื่อทันทีครับเชื่อตามหนังสือครับ แต่แต่ถ้าคุณเนี่ย ออกมาเดินสนามพระ อ่าอย่างกับผมเนี่ยผมเดินมาสามสิบกว่าปีขึ้นไปเนี่ยผมก็จะเจอ อ่าพระพิมพ์ต่างๆมากมายครับของปลอมนะครับ อย่างพระของปลอมเข้าสนามมาเนี่ยเราก็จะรู้ทันทีเลยครับว่าเออเนี่ยมันเป็นพระ อ่าเพิ่งเข้ามาใหม่นะในสนามเนี่ยครับ เราก็จะรู้ทันทีเลย แต่ถ้าคุณไม่เดินสนามพระเนี่ยคุณก็จะไม่รู้เลยว่าพระที่คุณเล่นอยู่เนี่ยเป็นพระปลอม ดันเสริมขึ้นมาใหม่เกือบ อ่าทุกปีครับทุกเดือนทุกปีอย่างเงี้ย ทุกเดือนทุกปีเลยนะครับ เซียนพระปลอมเนี่ยเขาก็จะดัน พระสมเด็จมาใหม่ๆเรื่อยครับ ครับ ครับ ก้อนมวลสาร อิฐมอญเนี่ยกระจายอยู่รอบบริเวณครับ อยู่ ถ้าอยู่ผมเนี่ยผมก็ตีพระปลอมครับถ้าอยู่กับท่านหรือคุณเนี่ยต่างๆเนี่ยคุณก็จะตีเป็นของแท้ทันทีครับ ครับ ต้องขึ้นอยู่กับความชำนาญด้วยครับและก็การเดินสนามพระด้วยครับสำคัญครับ พระปลอมเข้ามาสนามบล็อกไหนเนี่ย เราก็จะรู้ทันทีครับ ครับ ด้านหลังของพระครับ ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะทำแบบเป็นตัว บล็อกเก่าๆครับบล็อกบล็อกไม้เงี้ยครับเป็นร่องเป็นหลุมไปครับ เอาไว้แบบว่า เพิ่มความเชื่อของ พระสมเด็จว่าเป็นบล็อกตัวเก่าครับ ผมก็เลยนำ พระปลอม จากสนามขายส่งพระปลอมเนี่ยเอามาแบ่งปันความรู้ ให้กับเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านนะครับเอาไว้ป้องกัน พระปลอมพระดันพระเสริมครับ ขายได้ครับพระปลอมเนี่ยครับ หลักร้อยขึ้นไปครับ ใครเชื่อมากก็เจ็บมากครับ คุณเช่ากันเป็นหมื่นเป็นแสนผมเช่าแค่องค์ละยี่สิบบาท จากสนามขายส่งพระปลอมครับ ผมดูอ่าผมนำเอามาเอามาให้ลงชมเนี่ย อ่าบางท่านเนี่ยเขาบอกว่าโอ้ยแบบนี้แท้ทันที ครับ ผมก็สามารถพิสูจน์ให้ท่านได้เลยครับเอาผมปล่อยเช่าองค์เนี้ย ด้วยราคาห้าหมื่นเลยครับ ถ้าใครบอกแท้นะครับผมปล่อยเช่าทันทีครับห้าหมื่นครับ พระสมเด็จราคาจริงๆอ่าถ้ารูปทรงแบบนี้ อ่าไม่ต่ำกว่าเจ็ดแสนบาทนะครับ ถ้าท่านบอกแท้เนี่ยผมปล่อยทันทีครับห้าหมื่นบาทครับพร้อมพิสูจน์ครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมเช่า มาจากสนามขายส่งพระปลอม ด้วยราคายี่สิบบาทครับ ครับ ครับดูกันดูด้านหน้ากันศึกษาด้านหน้ากันอีกทีนะครับ ครับภาพขยายครับ คุณเจอแบบนี้ที่สนามพระเนี่ยคุณตีแท้ทันทีครับ ถ้าผมเล่นพระใหม่ๆเนี่ยผมก็ตีแท้ทันทีเหมือนเหมือนคุณเลยครับ แต่ว่าผมชำนาญ เดินสนามพระมาจนชำนาญแล้วครับ ผ่านสนามมาเยอะครับ เอาไว้รอขายได้ครับแบบนี้ครับ เนื้อแก่มวลสารครับ เนื้อแก่มวลสารของปลอมนะครับ ครับดูขอบข้างดีกว่าครับ เนื้อผ้าเนี่ยจะออกมันๆหน่อยครับ ก่อนจะเล่นพระอะไรเนี่ยศึกษากันไปให้ดีก่อนนะครับของปลอมเลียนแบบ พระสมเด็จเนี่ยมีมากมายครับ เบอร์ต้นๆเลยครับการปลอมเนี่ยที่เป็นเนื้อผงนะครับพระสมเด็จ บางท่านเนี่ย ห้อยพระมา ทั้งพวงเนี่ยมีแต่พระเบญจภาคี มีแต่พระปลอมๆนั้นนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยครับ ในสนามพระก็เหมือนกันนะครับ พระสมเด็จเนี่ยอยู่บนโต๊ะแดงเต็มไปหมด มีแต่พระของปลอมนั้นแหละครับ ครับ เป็นหาอะไรก็ระวังครับ ดูกันชัดๆครับ เนี่ยผมภาพถ่ายภาพขยายเลยครับ เจอแบบนี้ที่สนาม เซียนพระน้องใหม่เนี่ย ตีแท้ทันทีครับ ครับวันนี้ผมก็เลยนำ พระสมเด็จของปลอมจากสนามขายส่ง พระปลอมที่กรุงเทพเนี่ย เอามาให้เพื่อนรับชม เอามาให้เพื่อนเนี่ยเอาไว้ป้องกัน เซียนพระปลอมเซียนพระดันเซียนพระเสริมเซียนพระอุปโลกต่างๆหวังว่าเพื่อนๆเนี่ย คง ได้ข้อมูลดีๆไปนะครับส่วนผมก็ มีแค่นี้นะครับถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์เป็น กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ